ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คับแค้น อยู่บำรุงจตุพรชี้สะท้อนเพื่อไทยเนี่ยถึงยุคตกต่ำย้อนตบัดสัตว์กับไม่ละอายก็ต้องบอกว่าตามข่าวที่ออกมานะครับเรื่องของคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยไปแสดงนะครับความอ่าก็ไปแสดงอาอาการหรือว่าไปแสดงความยินดีนะครับกับบิ๊กแจ๊สซึ่งออกนอกหน้าต่างๆและล่าสุดก็เห็นว่านะครับทางนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้ออกมาตำหนิในเรื่องนี้และการเรียกพบล่าสุดนี้ก็มีข่าวที่ออกมาก็คือคุณวันลาออกรัฐมนตรีช่วยนะครับลาออกจากรัฐมนตรีช่วยและก็คุณเฉลิมเองก็ออกมาซัดอย่างเดือดเลยและก็เห็นว่าจะลาออกนะครับคุณวันเนี่ยจะลาออกจากสมาชิกพรรคและก็คุณคุณเฉลิมเนี่ยบอกให้ขับตัวเองออกจากพรรคด้วยนะครับจตุพรตำหนิผู้นำเพื่อไทย โกรธเคืองแค้นวันอยู่บำรุงไปบ้านบิ๊กแจ๊สจวกทำทีมีมาตรฐานปกครองพรรคย้อนตบัดสัตย์ทรยศคำพูดตัวเองต่อประชาชนจับมือกับพวกรัฐประหารทำไมไม่ละอายบ้างเชื่อมาถึงยุคตกต่ำช่วงปลายแล้ว สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกเจ็ด ว่าการคับแค้นต่อครอบครัวร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกรณีนายวันอยู่บำรุงไปร่วมให้กำลังใจพลตำรวจโทคำรงเวทคำรงวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สสะท้อนถึงพรรคเพื่อไทยมาอยู่ในช่วงของปลายทางการเมืองทันทีเพราะถ้านักการเมืองไม่มีจิตใจเป็นขี้ข้าผู้นำตระกูลเพื่อไทยแล้วย่อมอยู่กันยากนะครับ การเมืองถ้ามีความคับแค้นใจกันอยู่แล้วคุณไปจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐและประกาศไล่หนูตีงูเห่าภูมิใจไทยได้อย่างไรส่วนบิ๊กแจ๊สได้ทำงานรับใช้มาเสมอโดยคำพูดมีวันนี้เพราะพี่ให้นั้นไม่ใช่น้องจะไม่ให้อะไรเลยแต่ทำงานถวายชีวิตให้อย่างหลายเรื่องด้วยเช่นกันนายจตุพรกล่าวนายจตุพรยังกล่าวต่ออีกว่าครอบครัวร้อยตำรวจเอกเฉลิมซึ่งสนิทสนมกับบิ๊กแจ๊สมานานต่างฝ่ายก็ต่างมาไปมาหาสู่กันเสมอการไปให้กำลังใจในวันที่นับเสียงเลือกตั้งนายกอบจปทุมธานีเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนำมาเป็นเหตุโกรธเคืองแค้นจึงไม่มีมาตรฐานทางอารมณ์ทางการเมืองในฐานะผู้นำของพรรคเพื่อไทยเอาเสียเลย ส่วนผลการเลือกตั้งนายกอบจปทุมธานีซึ่งนายวิษณุเครืองามได้ถามศาลเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติของนายชาญพวงเพชรที่ชนะการเลือกตั้งนายจตุพรกล่าวว่ามีหนังสือคำสั่งชัดเจนอยู่แล้วจากกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศให้เป็นแนวทางปฏิบัติในคดีทุจริตของการเมืองนะครับที่ศาลรับฟ้องแล้วต้องหยุดต้องถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยปริยายนะครับถ้าแข็งขืนก็จะถูกปลดจากตำแหน่งอบจหรือตำแหน่งนักการเมืองท้องถิ่นส่วนอื่นดังนั้นเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องถามศาลให้มีคำสั่งอะไรอีกเลยเรื่องของคุณสมบัติผู้สมัครไม่มีใครขัดข้องแต่คุณสมบัติของคนที่ที่จะเป็นมันเป็นไปไม่ได้หากเลือกแพ้ตั้งแพ้คงไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าชนะก็ไม่ได้เป็น ดังนั้นปัญหาของพรรคเพื่อไทยและกกตคณะกรรมการเลือกตั้งเองจะต้องรับผิดชอบตั้งแต่ต้นเพราะเลือกคนที่มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นนะครับสมัครรับเลือกเองจึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จึงเกิดความเสียหายนายจตุพรกล่าวนายจตุพรกล่าวอีกว่าระบุว่าพรรคเพื่อไทยต้องออกมาขอโทษประชาชนแต่กลับไปคับแค้นต่อนายวันผู้ไปแสดงความยินดีให้กำลังใจกับบิ๊กแจ๊สในฐานะหมู่มิตรและไปหลังจากการหาเสียงแล้วจะโกรธเขาทำไมซึ่ง สิ่งสำคัญผู้นำเพื่อไทยพูดหาเสียงปิดสวิตช์สามปอและประกาศให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทำไมไม่อายบ้างแต่จะเป็นจะตายกับนายวันอยู่บำรุงไปหาบิ๊กแจ๊สที่บ้านหลังการหาเสียงเลือกตั้งแล้วถ้าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่พอใจนายวันด้วยเหตุนี้โดยอ้างว่าปกครองพรรคไม่ได้นั้นนะครับแต่เรื่องนะครับกล้าประกาศไม่จับมือกับสามปอไม่เอารัฐประหารแล้วยอมรับเสียงสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงของรัฐประหารมาหนุนเป็นนายกเพื่อไทยทำไมไม่อายและจะไปปกครองประเทศได้อย่างไรคนเราถ้ามีมาตรฐานแล้วต้องมีทุกเรื่องเมื่อการเมืองระดับชาติไม่มีมาตรฐานแต่เรื่องท้องถิ่นบอกว่ามีมาตรฐานเกิดอับอายอยากมีศักดิ์ศรีต้องการเกียรติขึ้นมาแต่ระดับชาติกับตบัดสัตว์หักหลังประชาชนแล้วจะไปเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับระดับท้องถิ่นอีกดังนั้นมาตรฐานความละอายควรมีมาตรฐานเดียวกันนายจตุพรกล่าวมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ